สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Siam WarTech ที่ซึ่งเทคโนโลยีทางทหารและพลังแห่งยุทธศาสตร์มาบรรจบกันเพื่อเปิดเผยความจริงที่อยู่เบื้องหลังพลังป้องกันของโลกวันนี้ เราจะพาคุณไปสำรวจหนึ่งในระบบป้องกันภัยที่ทรงพลังที่สุดในศตวรรษนี้นั่นคือ S-400 ระบบควบคุมน่านฟ้าที่สามารถเปลี่ยนผลลัพธ์ของสงครามได้ภายในวินาทีเดียว และกำลังถูกจับตามองอย่างหนัก เมื่อ 3 ประเทศมหาอำนาจอย่างตุรกีอินเดีย และรัสเซียต่างนำไปใช้งานในยุทธศาสตร์ของตัวเองตุรกีสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อเนโตด้วยการเลือก S-400 แทนระบบของตะวันตกอินเดียใช้ ระบบนี้เพื่อถ่วงดุลจีนและปากีสถานขณะที่รัสเซียในฐานะผู้พัฒนาก็ใช้ S-400 เป็นเครื่องมือสร้างอิทธิพลทางการทหารทั่วโลกการเคลื่อนไหวของทั้ง 3 ประเทศ จึงไม่ใช่เพียงการติดตั้งอาวุธ แต่เป็นการส่งสัญญาณถึงการเปลี่ยนแปลงของสมดุลอำนาจโลก และศึกชิงความเป็นเจ้าของน่านฟ้าในยุคใหม่ที่โลกทั้งใบต้องจับตามอง การแข่งขันระหว่างตุรกีอินเดียและรัสเซียในการใช้งานและพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 เป็นปรากฏการณ์ที่สะท้อนให้เห็นถึงการปรับตัวของภูมิรัฐศาสตร์โลกในศตวรรษที่ 21 อย่างเด่นชัดแต่ละประเทศมีเป้าหมายทางทหารที่แตกต่างกันและระบบ S-400 กลายเป็นเครื่องมือสำคัญในการสร้างอำนาจต่อรองเสริมแสนยานุภาพและยกระดับศักยภาพการควบคุมน่านฟ้าในระดับที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนจุดที่น่าสนใจคือระบบนี้ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธแต่เป็นกลไกสร้างอำนาจและอิทธิพลระหว่างประเทศที่ทรงพลังเมื่อประเทศใดก็ตามเลือกติดตั้ง S-400 ก็เท 5 กับกำลังเลือกเส้นทางยุทธศาสตร์ใหม่ที่อาจสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อพันธมิตรและคู่แข่งโดยตรง ตุรกีเป็นประเทศแรกที่สร้างแรงกระเพื่อมครั้งใหญ่ในเวทีโลกเมื่อประกาศจัดซื้อ S-400 จากรัสเซียทั้งที่เป็นสมาชิกเนโตการตัดสินใจครั้งนี้ทำให้เกิดความตึงเครียดกับสหรัฐอเมริกาและพันธมิตรตะวันตกอย่างเห็นได้ชัดเพราะเนโตมีระบบมาตรฐานของตนเองและการนำระบบรัสเซียเข้ามาใช้ถือเป็นความเสี่ยงต่อความมั่นคงด้านข้อมูล แต่ตุรกีเลือกก้าวข้ามแรงกดดันทั้งหมดด้วยเหตุผลด้านประสิทธิภาพของ S-400 ที่เหนือกว่าระบบตะวันตกบางส่วนทั้งระยะยิงที่ไกลความสามารถในการตรวจจับเป้าหมายหลายระดับและการรับมือภัยคุกคามจากเครื่องบิน รบล่องหนโดยขีปนาวุธความเร็วสูงตุรกีจึงมองว่าการลงทุนใน S-400 เป็นการเสริมเขี้ยวเล็บให้ประเทศสามารถควบคุมน่านฟ้าของตัวเองได้อย่างอิสระโดยไม่ต้องพึ่งพาตะวันตกมากจนเกินไป ในอีกด้านหนึ่งอินเดียเองก็ตัดสินใจจัดซื้อ S-400 ด้วยเหตุผลที่ลึกซึ้งไม่แพ้กันอินเดียอยู่ในวงล้อมความตึงเครียดจากคู่แข่งสำคัญ2ประเทศคือจีนและปากีสถานซึ่งต่างก็มีศักยภาพด้านอาวุธที่พัฒนาอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะจีนที่กำลังเสริมกำลังทางทหารในระดับที่ท้าทายดุลอำนาจของภูมิภาคอินเดียจึงต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่สามารถยับยั้งการโจมตีจากขีปนาวุธและเครื่องบินรบรุ่นล้ำสมัยของทั้งสองประเทศ S-400 จึงกลายเป็นตัวเลือกที่เหมาะสมกับสภาพภูมิศาสตร์และภัยคุกคามรอบด้านอินเดียยังเห็นว่า S-400 เป็นเครื่องมือ ชดเชยช่องโหว่ในระบบป้องกันทางอากาศและช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กองทัพอากาศสามารถปฏิบัติการเชิงรุกและเชิงรับได้อย่างสมดุล รัสเซียในฐานะผู้พัฒนา S-400 มีบทบาทสำคัญที่สุดในเกมอำนาจนี้ เพราะทุกครั้งที่ประเทศใดจะซื้อ S-400 รัสเซียจะได้รับทั้งผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจและอำนาจต่อรองทางภูมิรัฐศาสตร์การที่รัสเซียสามารถจำหน่ายระบบนี้ให้กับประเทศใหญ่หลายประเทศได้เป็นการสร้างพันธมิตรเชิงเทคโนโลยีที่ทรงพลังและลดการพึ่งพาอาวุธตะวันตกในหลายภูมิภาครัสเซียใช้ S-400 เป็นเพศสำคัญในการสร้างเครือข่ายอิทธิพลและเพิ่มบทบาททางทหารในระดับโลกยิ่งไปกว่านั้นการที่ประเทศต่างๆได้รับประโยชน์จากระบบนี้ทำให้รัสเซียมีความได้เปรียบทางการทูตมากขึ้นในสถานการณ์ความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลก เมื่อมองในภาพรวมการแข่งขันของทั้ง 3 ประเทศในการนำ S-400 มาใช้ไม่ใช่เพียงการจัดซื้อระบบป้องกันภัยแต่เป็นการเลือกข้างและสร้างตัวตนทางยุทธศาสตร์ใหม่ตุรกีทำให้โลกต้องตั้งคำถามต่อโครงสร้างความมั่นคงของเนโตอินเดียกำลังสร้างสมดุลของภูมิภาคเอเชียใต้ใหม่ด้วยการยกระดับระบบป้องกันน่านฟ้าส่วนรัสเซียใช้ S-400 เป็นเครื่องมือสร้างบทบาทของตนในฐานะผู้เล่นสำคัญที่สามารถกำหนดทิศทางยุทธศาสตร์โลกได้ การแข่งขันนี้จึงเป็นมากกว่าการแสวงหาอาวุธที่มีประสิทธิภาพ แต่เป็นการต่อสู้ในระดับภูมิรัฐศาสตร์ที่ทุกการตัดสินใจส่งผลต่อสมดุลอำนาจของโลกในยุคปัจจุบันและอนาคตและทำให้ S-400 กลายเป็นหนึ่งในระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มีอิทธิพลสูงสุดและเป็นตัวแปรสำคัญในความสัมพันธ์ระหว่างประเทศระดับโลก ระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ของรัสเซียได้กลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างประเทศใหญ่หลายประเทศปรับตัวอย่างรวดเร็วโดยเฉพาะตุรกีที่เลือกหันไปพึ่งพาเทคโนโลยีของมอสโกแทนระบบมาตรฐานของเนโตสิ่งนี้ไม่ได้เพียงแค่สะท้อนให้เห็นถึงการเปลี่ยนทิศทางยุทธศาสตร์ด้านความมั่นคงของตุรกีเท่านั้นแต่ยังทำให้ภูมิรัฐศาสตร์ในยุโรปตะวันออกกลางและแม้แต่เอเชียใต้ต้องสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัดการตัดสินใจซื้อ S-400 ของตุรกีไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะประเทศนี้เป็นสมาชิกเนโตที่มีบทบาทสูงและเคยพึ่งพาเทคโนโลยี ของสหรัฐและยุโรปเป็นหลักแต่การที่ตุรกีไม่สามารถเข้าถึงระบบเพทริอตได้ตามที่ต้องการบวกกับความต้องการอธิปไตยทางการทหารและเทคโนโลยีป้องกันภัยขั้นสูงทำให้อังการาตัดสินใจหันไปจับมือกับรัสเซียแม้จะรู้ดีว่าจะต้องเผชิญแรงกดดันอย่างหนักจากสหรัฐและพันธมิตรแต่สิ่งที่ทำให้ประเด็นนี้ร้อนแรงกว่าเดิมคือการที่ตุรกีไม่เพียงซื้อ S-400 แต่ยังยืนยันว่าจะติดตั้งและใช้งานจึงทำให้สหรัฐตัดสินใจเตะตุรกีออกจากโครงการ F-35 อย่างเป็นทางการซึ่งถือเป็นจุดแตกหักครั้งใหญ่ในประวัติศาสตร์ของเนโตและยังเปิดคำถามสำคัญว่า อนาคตของสะพานเชื่อมตะวันตกตะวันออกจะเปลี่ยนไปอย่างไร ตุรกีมองว่า S-400 เป็นระบบที่ให้สมดุลอำนาจที่ตนต้องการเพราะสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลถึง 400 กิโลเมตรรองรับการยิงสกัดหลายเป้าหมายพร้อมกันและยังท้าทายเครื่องบินล่องหนอย่าง F-35 ได้ในเชิงทฤษฎีจุดนี้เองทำให้หลายประเทศจับตามองเพราะตามปกติเนโตจะไม่ยอมให้เทคโนโลยีรัสเซียเข้าใกล้ระบบป้องกันร่วมของตนแต่ตุรกีมองว่าการมี S-400 คือการรับประกันว่าอธิปไตยทางอากาศของตนจะไม่ถูกควบคุมจากภายนอกแม้แต่พันธมิตรของตัวเองนอกจากนี้ตุรกียังต้องการเล่นเกมสมดุลทางภูมิรัฐศาสตร์ระหว่างรัสเซียสหรัฐและยุโรปเพื่อ ณให้ตนกลายเป็นผู้คุมสมดุลพลังในภูมิภาคทำให้การซื้อ S-400 ไม่ใช่แค่ดีลอาวุธแต่เป็นหมากทางยุทธศาสตร์ระดับชาติ อีกประเด็นที่สำคัญคือการที่ตุรกีมีบทบาทในภูมิภาคที่เสี่ยงต่อความขัดแย้งทางอากาศโดยเฉพาะซีเรียอิรักและทะเลเมดิเตอร์เรเนียนตะวันออกทำให้ประเทศจำเป็นต้องมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทันสมัยและมีประสิทธิภาพสูงระบบของเนโตที่เคยมีอยู่เช่นฮอคหรือเพทริอตไม่สามารถตอบสนองเงื่อนไขด้านราคาเงื่อนไขการถ่ายทอดเทคโนโลยีและการส่งมอบได้ทันเวลาอีกทั้งตุรกีต้องการป้องกันตัวเองจากภัยคุกคามจากโดรนและขีปนาวุธพิสัยใกล้ถึงพิสัยกลางซึ่งกลุ่มติดอาวุธในภูมิภาคมักใช้โจมตีเป้าหมายเชิงยุทธศาสตร์ S-400 จึงถูกมอง ว่าเป็นตัวเลือกที่ให้ความมั่นใจสูงสุดทั้งในด้านราคาประสิทธิภาพและความยืดหยุ่นในการนำไปใช้ปฏิบัติการจริงจุดนี้เองที่ทำให้ตุรกีรู้สึกว่าความมั่นคงของตนควรอยู่ในมือของตนเองไม่ใช่ขึ้นกับการอนุมัติของสหรัฐหรือยุโรป การซื้อ S-400 ยังเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าตุรกีต้องการสร้างความเป็นอิสระทางทหารแม้จะอยู่ในเนโตก็ตามไม่ใช่แค่เรื่องการป้องกันภัยทางอากาศเท่านั้นแต่รวมถึงการเปิดทางให้ความร่วมมือด้านเทคโนโลยีทหารกับรัสเซียในอนาคตเช่นระบบป้องกันภัยรุ่นใหม่การผลิตขีปนาวุธร่วมหรือแม้แต่โครงการเครื่องบินรบรุ่นใหม่ที่ตุรกีหวังจะพัฒนาเองหลังถูกตัดสิทธิ์จาก F-35 สิ่งนี้ทำให้หลายฝ่ายเริ่มตั้งคำถามว่าเนโตยังสามารถรักษาเอกภาพได้แค่ไหนเมื่อสมาชิกคนสำคัญอย่างตุรกีเลือกที่จะไม่ยึดตามกรอบที่ชาติตะวันตกต้องการ อีกปัจจัยที่ทำให้ดีล S-400 มีผลกระทบในระดับโลกคือสัญญาณที่เกิดขึ้นต่อประเทศอื่นๆโดยเฉพาะประเทศที่มีความสัมพันธ์สลับซับซ้อนกับสหรัฐเช่นอินเดียซาอุดีอาระเบียอียิปต์หรือกาตาร์ที่ต่างต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังและไม่มีข้อจำกัดด้านการใช้งานการที่ตุรกีกล้าตัดสินใจซื้อและติดตั้ง S-400 ทำให้หลายประเทศมองว่าระบบนี้สามารถใช้งานได้จริงแม้จะถูกสหรัฐกดดันและยังแสดงให้เห็นว่าการต่อต้านแรงกดดันจากวอชิงตันนั้นเป็นไปได้ในเชิงปฏิบัติส่งผลให้ S-400 ได้รับความสนใจในฐานะตัวเลือกทางยุทธศาสตร์ ที่อาจเปลี่ยนสมดุลพลังในหลายภูมิภาค ในภาพรวมดีล S-400 ระหว่างตุรกีและรัสเซียจึงไม่ใช่แค่เรื่องการซื้ออาวุธแต่เป็นสัญลักษณ์ของความเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ที่ลึกซึ้งตุรกีกลายเป็นตัวแปรสำคัญที่ท้าทายโครงสร้างเดิมของเนโตและแสดงให้เห็นว่าประเทศในยุคปัจจุบันกำลังมองหาเส้นทางที่เป็นอิสระมากขึ้นในการป้องกันตัวเองและสร้างสมดุลทางยุทธศาสตร์ทำให้การเคลื่อนไหวนี้ถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดจากทุกภูมิภาคของโลก ความร่วมมือด้าน S-400 ระหว่างอินเดียและรัสเซียได้กลายเป็นหนึ่งในเหตุการณ์ทางทหารที่สำคัญที่สุดของศตวรรษนี้เพราะไม่เพียงสะท้อนถึงความสัมพันธ์เชิงยุทธศาสตร์ที่ลึกซึ้งระหว่างสองประเทศเท่านั้นแต่ยังส่งผลโดยตรงต่อสมดุลพลังในภูมิภาคเอเชียใต้และอินโดแปซิฟิกโลกจับตามองการตัดสินใจของอินเดียอย่างใกล้ชิดเพราะนี่คือประเทศที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนทั้งกับสหรัฐรัสเซียจีนและปากีสถานอินเดียเป็นประเทศที่ต้องเผชิญความตึงเครียดบนพรมแดนอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกับจีนในพื้นที่ลาดักและเทือกเขาหมาลัยซึ่งมีการปะ ทะกันอย่างรุนแรงหลายครั้งในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาขณะเดียวกันอินเดียยังต้องรับมือกับความตึงเครียดในแคชเมียร์และความเสี่ยงจากขีปนาวุธปากีสถานทำให้ประเทศต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศที่ทรงพลังและมีความแม่นยำสูงการตัดสินใจของนิวเดลีในการซื้อ S-400 จึงเป็นผลจากความจำเป็นทางยุทธศาสตร์ที่ชัดเจนไม่ใช่เพียงเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการสกัดกั้นอากาศยานและขีปนาวุธแต่เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันทางอากาศในระดับที่สามารถรองรับภัยคุกคามทุกทิศทางโดยเฉพาะภัยคุกคามจากจีนที่มีเทคโนโลยีก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว อินเดียรู้ดีว่าการซื้อ S-400 อาจนำไปสู่มาตรการลงโทษจากสหรัฐตามกฎหมายคอสเซอร์แต่รัฐบาลอินเดียยังคงเดินหน้าดีนี้อย่างมั่นใจเพราะตระหนักว่าความมั่นคงของประเทศไม่ควรขึ้นกับแรงกดดันจากภายนอกรัสเซียเป็นคู่ค้าทางทหารที่อินเดียพึ่งพามานานกว่า 6 ทศวรรษและระบบ S-400 คือระบบที่ผ่านการพิสูจน์แล้วในด้านระยะตรวจจับความแม่นยำและความสามารถในการจัดการภัยคุกคามหลายรูปแบบพร้อมกันอินเดียยังมองว่าการรักษาความสัมพันธ์กับรัสเซียมีความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในระยะยาวเพราะรัสเซียเป็นผู้จัดหาเทคโนโลยีหลักเช่นเครื่อง บินซู 30 MK เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ขีปนาวุธบราโมสและอาวุธอื่นๆที่ส่งผลโดยตรงต่อสมดุลพลังในภูมิภาคการที่อินเดียเดินหน้าซื้อ S-400 แม้จะเสี่ยงต่อการเผชิญหน้ากับสหรัฐจึงสะท้อนถึงการวางยุทธศาสตร์ที่เน้นความเป็นอิสระทางการทหาร อีกด้านหนึ่งการซื้อ S-400 ของอินเดียได้กลายเป็นแรงกดดันโดยตรงต่อปากีสถานและจีนเพราะระบบนี้สามารถครอบคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่รวมไปถึงเส้นพรมแดนสำคัญอย่างแคชเมียร์ลาดักและพื้นที่ติดชายแดนจีนทำให้ปากีสถานกังวลว่าสมดุลพลังทางอากาศในภูมิภาคอาจถูกเปลี่ยนไปในทันทีปากีสถานมีระบบใจ 27A ของจีนและกำลังพัฒนาระบบป้องกันภัยทางอากาศของตัวเองแต่ก็ไม่มีระบบใดเทียบเท่า S-400 ในแง่ของความแม่นยำและความสามารถในการรับมือหลายเป้าหมายพร้อมกันในทางกลับกันจีนเองก็รู้ดีว่าการที่อินเดียมี S-400 จะทำให้ความได้เปรียบ ของจีนในเทคโนโลยีเครื่องบินล่องหนและขีปนาวุธลดลงจึงเริ่มพัฒนายุทธวิธีเพื่อรับมือระบบนี้โดยเฉพาะเช่นการเพิ่มจำนวนโดรนลวงเปลี่ยนรูปแบบการรบทางอากาศและพัฒนาอาวุธปล่อยความเร็วเหนือเสียง สำหรับสหรัฐการที่อินเดียซื้อ S-400 ทำให้ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกของวอชิงตันซับซ้อนขึ้นเพราะอินเดียคือพันธมิตรสำคัญในกรอบความร่วมมือควาแต่กลับเลือกใช้อาวุธของรัสเซียในระบบป้องกันหลักวอชิงตันพยายามหาทางรักษาสมดุลระหว่างการกดดันอินเดียการยับยั้งไม่ให้รัสเซียสามารถขยายอิทธิพลและการคงความร่วมมือด้านความมั่นคงกับอินเดียสิ่งนี้สะท้อนให้เห็นว่าดีล S-400 ไม่ใช่แค่การซื้อขายอาวุธแต่เป็นการเปลี่ยนสมการทางการเมืองระหว่างมหาอำนาจอย่างแท้จริง ในแง่การใช้งานจริงอินเดียวางแผนให้ S-400 เป็นส่วนหนึ่งของระบบป้องกันชั้นหลายระดับ โดยทำงานร่วมกับระบบพื้นฐานเดิมเช่นอคอ สไปเดอร์ แบก8และระบบตรวจจับเรดาร์จากทั้งอิสราเอลและยุโรปการผสานระบบตะวันออกและตะวันตกเข้าด้วยกันเป็นสิ่งที่อินเดียทำได้ดีและเป็นเหตุผลที่โลกจับตามองเพราะแสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านเทคนิคและการวางแผนเชิงยุทธศาสตร์ที่เหนือระดับอินเดียยังคาดหวังว่า S-400 จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในการคุ้มครองเมืองสำคัญทางเศรษฐกิจและเขตทหารระดับยุทธศาสตร์เช่นนิวเดลีมุมไบอัสสัมและพื้ นอที่ฐานทัพอากาศใกล้ชายแดนจีนความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธได้ทั้งพิสัยใกล้พิสัยกลางและเป้าหมายระยะไกลทำให้ระบบนี้เหมาะกับภัยคุกคามที่อินเดียเผชิญทั้งจากกลุ่มติดอาวุธและกองทัพของประเทศเพื่อนบ้าน อีกประเด็นที่สำคัญคือ S-400 ทำให้อินเดียมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นในเวทีระหว่างประเทศแม้สหรัฐจะพยายามผลักดันระบบของตนเช่นเต็ดหรือเพทริอแต่ความต้องการของอินเดียคือระบบที่ได้มาซึ่งเทคโนโลยีขั้นสูงและการควบคุมอย่างอิสระซึ่งรัสเซียเสนอให้ได้มากกว่าอินเดียจึงมองว่าการเลือก S-400 เป็นการตัดสินใจที่สอดคล้องกับผลประโยชน์ระยะยาวของชาติ ในภาพรวมการที่อินเดียลงทุนในระบบ S-400 ไม่ได้มีผลเฉพาะด้านเทคนิคทางการทหารเท่านั้นแต่ยังส่งผลต่อยุทธศาสตร์การทูตความสัมพันธ์ข้ามภูมิภาคและโครงสร้างความมั่นคงของเอเชียทั้งหมดทำให้อินเดียก้าวขึ้นมาเป็นศูนย์กลางของเกมอำนาจระหว่างสหรัฐรัสเซียและจีนอย่างสมบูรณ์ การแพร่ขยายของระบบป้องกันภัยทางอากาศ S-400 ไปสู่หลายประเทศไม่ว่าจะเป็นตุรกีอินเดียหรือแม้แต่ประเทศอื่นที่กำลังเจรจาอยู่ในเงามืดได้กลายเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้สมดุลอำนาจโลกสั่นไหวอย่างรุนแรงเพราะ S-400 ไม่ได้เป็นเพียงอาวุธที่ติดตั้งบนพื้นดินเท่านั้นแต่เป็นเครื่องมือเชิงยุทธศาสตร์ที่สามารถกำหนดว่าใครมีสิทธิ์ควบคุมน่านฟ้าและใครต้องเป็นฝ่ายระวังตัวทำให้ประเทศที่ครอบครองระบบนี้มีความได้เปรียบในการรับมือภัยคุกคามทางอากาศและในขณะเดียวกันก็ส่งผลต่อภูมิรัฐศาสตร์ระดับโลกอย่างลึกซึ้งเมื่อรัสเซียในฐานะผู้ผลิตได้ส่งออกระบบนี้ให้กับหลายประเทศ ยิ่งทำให้เกิดความกังวลในประเทศตะวันตกโดยเฉพาะสหรัฐที่มองว่า S-400 เป็นภัยคุกคามต่อมาตรฐานเทคโนโลยีของเนโตและทำให้ความร่วมมือทางทหารเดิมเกิดรอยร้าว การแพร่กระจายของ S-400 ยังทำให้เกิดการแข่งขันในด้านเทคโนโลยีป้องกันภัยทางอากาศ เพราะเมื่อประเทศหนึ่งได้ระบบนี้ไปใช้งานประเทศคู่แข่งย่อมต้องหาอาวุธหรือระบบใหม่มารับมือเช่นจีนที่พัฒนาโดรนลวงเครื่องบินล่องหนและขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียงเพื่อลดความได้เปรียบของ S-400 ในขณะเดียวกันสหรัฐก็ผลักดันระบบเพทริอและเต็ดให้มีความสามารถเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเพื่อแข่งขันโดยตรงความเคลื่อนไหวแบบนี้ทำให้ตลาดอาวุธโลกเต็มไปด้วยการแข่งขันที่ดุเดือดเกิดเป็นการแข่งขันเทคโนโลยีทหารแบบใหม่ที่ทุกฝ่ายต้องเร่งพอ ธนาเพราะไม่มีใครอยากตกเป็นฝ่ายถูกบดขยี้ด้วยข้อจำกัดด้านการป้องกันทางอากาศ ในภูมิภาคตะวันออกกลางการที่ตุรกีเลือก S-400 กลายเป็นสัญญาณสำคัญที่ทำให้ประเทศอื่นเริ่มพิจารณาระบบนี้อย่างจริงจังเพราะตุรกีเป็นสมาชิกเนโตประเทศแรกที่กล้าหักดิบและซื้อระบบรัสเซียมาใช้ในกองทัพของตนส่งผลให้ประเทศอื่นอย่างซาอุดีอาระเบียกาตาร์และอิรักเริ่มหันมาสนใจระบบนี้มากขึ้นเพราะต้องการเครื่องมือที่สามารถป้องกันขีปนาวุธและโดรนของฝ่ายตรงข้ามได้อย่างมีประสิทธิภาพความต้องการของภูมิภาคนี้ยังสะท้อนถึงความจริงที่ว่าภูมิภาคตะวันออกกลางกำลังอยู่ในยุคของการแข่งขันติดอาวุธระดับสูงซึ่ง S-400 กลายเป็นหนึ่งในระบบที่หลายประเทศมองว่าเป็นกุญแจสำคัญในการรักษาความได้เปรียบเหนือคู่แข่ง ในยุโรปเองการแพร่กระจายของ S-400 ก็ทำให้สมดุลความมั่นคงเปลี่ยนไปอย่างชัดเจนหลายประเทศเริ่มกลับมาพิจารณายุทธศาสตร์ด้านการป้องกันของตนใหม่เพราะต้องรับมือกับภัยคุกคามจากรัสเซียที่มีทั้งกำลังทหารแบบดั้งเดิมและเทคโนโลยีทางอากาศที่ซับซ้อนขึ้นการที่ S-400 ถูกใช้งานในหลายพื้นที่ทั่วโลกทำให้ประเทศในยุโรปต้องเพิ่มการลงทุนในระบบต่อต้านขีปนาวุธและอากาศยานรุ่นใหม่เช่น Eurofighter Typhoon และ F-35 เพื่อตอบโต้ความสามารถของระบบรัสเซียโดยตรงสิ่งนี้ทำให้การแข่งขันด้านยุทโธปกรณ์ในยุโรปกลับมาเดือดขึ้นอีกครั้งหลังจากที่หลายประเทศลดงบประมาณทางทหารมานานหลายทศวรรษ ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ความสนใจในระบบป้องกันภัยทางอากาศขั้นสูงเริ่มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนื่องจากประเทศในภูมิภาคต้องเผชิญความตึงเครียดในทะเลจีนใต้และการแข่งขันทางอาวุธระหว่างจีนและสหรัฐแม้จะไม่มีประเทศใดในภูมิภาคที่ครอบครอง S-400 อย่างเป็นทางการแต่ข่าวลือเกี่ยวกับการเจรจาอย่างไม่เป็นทางการระหว่างรัสเซียและบางประเทศในภูมิภาคเริ่มแพร่กระจายทำให้ภูมิภาคนี้กลายเป็นพื้นที่ที่ประเทศมหาอำนาจต่างต้องการแผ่ขยายอิทธิพลของระบบป้องกันทางอากาศในขณะที่ประเทศเล็กๆก็ต้องการรักษาความสมดุลระหว่างมหาอำนาจโดยการเสริมเขี้ยวเล็บให้ตนเอง การแพร่ขยายของ S-400 ยังทำให้รูปแบบสงครามสมัยใหม่เปลี่ยนไปอย่างสำคัญเพราะระบบนี้ทำให้การรุกด้วยอากาศยานและขีปนาวุธเป็นเรื่องยากขึ้นกว่าที่เคยไม่ว่าจะเป็นเครื่องบินล่องหนโดรนติดอาวุธหรือจรวดพิสัยไกลระบบเรดาร์ของ S-400 สามารถตรวจจับได้ในระยะไกลทำให้ประเทศที่เป็นเจ้าของ S-400 มีอำนาจป้องกันมากขึ้นและสร้างแรงกด